เฮ้ย quest ใหม่เล่น quest ใหม่ <laughs> โอ้อ๋อเกม
คืออะไรนี่
Light of a Road
Light of Kingdom
เฮ้ย ไม่
กูตายแน่โอ้โหเปิดมาไม่ให้ปืนโหดกูเลย
เหี้ยเอ้ย
เฮียเอ้ย
เอาไอ้เหี้ยเอ้ยเอามึงปิดประตูอย่างนี้
ฮะ โอ้
คนอื่น
ว้าว
ต้องปิดอยู่แล้วขนาดนี้อะ
ไอ้เหี้ย
แล้วกูก็วิ่งจู๊กสวนลงไป
อ๋อง่ายอยู่ง่ายอยู่
เอ้า ตายง่ายขนาดนี้เหรอ
ทำไมจอมันสั่นนะ
ไม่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 พี่ไม่ใช่อย่างนั้น
มาละมาละไม่แต่มันไม่มีแค่ตัวเดียวไง นั่นแหละ
ก็นั่น
โอ้
ปัญหา
แหละ
พ่อมึงโอ้พ่อมึง โอ้พ่อโอ้แม่มึงโอ้โหไปแล้วไปแล้ว
มันตายง่ายแต่ว่ามันมีแค่ตัวเดียว
แสดงว่าโดนยิงไม่ได้อะ ถอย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 เข้าไม่ได้บ้าน
โอ้โหกูโดดเข้าเลย ออกไปกูก็ยอม อ้าวมันไม่ตามกูอ่ะ
ดาวดาวดาว
เออ
เกือบตีลังกาลงตึกไปแล้ว
<laughs> โอ้ยโอแม่งกลายโดดเป็นนักผจญเพลิงเลยเฮีย
ไม่กลัวอะไรทั้งนั้น
นั่น ไปเป็นผู้กล้า
เฮ้ย
ขอให้โดนแทงตี
โอ้ยเชี่ยแม่มึง
<laughs> นี่ไง
โอ้
นั่น
โอ้เชี่ยแม่มึง
สมหวัง สมหวังทันที
Hearing of your mom
รำร้อง รำร้อง
เฮ้ยลูกซอง999นัด
อะไร
โอ้ย
บ้านะ
ทุกกระบอกทุกกระบอกเลย
กูก็บอกเออของกูก็เหมือนกันกูเห็นแล้ว
บ้านะมีคนโปร
มีคนโพ
บ้าไม่ได้เปิด controller หน่อย
โอ้ชีดแม่แม่เอ้า
เฮ้ยฮี
ฮะ
เบาเบาเบา
ให้พูดอ๋อไม่ถึงงี้เขาเออ
เออเออ
ภูเขาสูงชันลูกใหญ่
ครับครับใหญ่โคตรๆปืนรัวดีกว่า
โอ้ชีด โอ้ยเชี่ยกูยังไม่ลุกเลยมัน
มันเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆมั้ง
นี่ปกตินะฮะ ปกติแล้วเราจะเป็นบ้านะฮะ
ปกติก็ประสาทแดกอยู่แล้ว
เออเซเซเหรอเซเหรอชอบเหรอเออ
เฮ้ยถ้ามันกระสุนมีมันหมดแสดงว่า M79 ผมก็ คมๆไปเลย
แต่พี่เชื่อ
เฮ้ย
ถ้ามันมีให้อ่ะ
ว่า ถ้ามันมีให้เออใช่พวก specialist ทั้งหลายมันไม่ได้
โอม
ไม่กลัวไม่เกรงกลัวบารมีอะไรทั้งนั้น
โอเคงั้นหยุดยิง
ไม่เก่งกว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่กูไม่ใช่กู
เออ
ยิงไว้ตายเลยลูกซองเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยมันไม่กลัวเอาหยุดยิง ว้ายแม่งอยู่นี่
<laughs> Your mom
เฮ้ยพี่มี
อ๋อ
โอ้
ยาเนี่ยพี่ก็ไม่ฮีลเนาะพี่โอมเนาะ
โอ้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 
ฮะ
มันเอากูอีกแล้วมันเอากูอีกแล้ว
เพิ่งเห็น
ไหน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 
ได้ใช้แน่ละยา
ไหนคนไม่กลัว
พี่โอมนี่มาเอายาเนี่ยมาเอายา
โอ้ยแม่มึงโดนกู
อะไรนะ
พี่โอมนี่มาเอายาผม
แม่แม่มึง <laughs> Your
มีทั้งสองอัน
นี่ไงยาเนี่ย เออ
เต็มเลยยามันเต็ม
มาอีกแล้วเหรอ
your dad
พื้นเลย
your dad
มึงโดนไม้กอล์ฟกูนี่ นี่โอ้ย
ผมอยากเห็นแท้ง3 ตัว
ไม่ตายเอ้ยโซดาเชนซอแมน
ไหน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 
มองเดิน
แม่งเลื่อยกู
ไอ้บอกเรื่อยไม่มีวันหมด
คืออาวุธประชิดมันเปล่าประโยชน์สำหรับกูมากเลย
หมดไหมวะ
เดี๋ยวลองเรื่อยๆ
เฮ้ยไม่หมดไม่หมด เกียร์ต่อไป
เฮ้ย
ถึงเวลาเชนซอแมน
เอ้ยกระสุนไฟมีวันหมดปะวะลองดูดิ
เอาเฮ้ยมีสองตัวชิบหายแล้ว
พวกมึงสรรหา
กูไม่รู้ว่ามีวันหมดไหมแต่กูถามว่ามันอาจจะไม่มีวัน
ไม่แล้วมันมาหากู
ว่า
หมด
เอ้ยเดี๋ยวอู้หลบก่อนหลบก่อน
เรียบร้อยกู
เรียบร้อย
เอ้ยคัน
หมดไหมพี่
ตัว
อยู่เอ้ยแอนฮิวกูฮิวกูแอนแอน
เดี๋ยว เอ้ยเฮ้ยเดี๋ย
เอ้า
<laughs> พี่อันตก
วทำไมเฮ้ยทำไมมันเดินได้ทำไมเดินได้เฮ้ยเชี่ย
มันคานได้
พี่อันลื่น
เฮ้ยมันเดินได้ดิ
คานได้คาน
เฮ้ย
อ๋อปกติกูนอนนิ่งตลอดเลย
เฮ้ย นอนเล่นตลอด
ไม่มันเป็นมอดเนี่ย
ฮะ
<laughs> ผมว่า
เอ้
โอ้ยไอ้
ไม่ใช่วะ
ย
เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
กูอีกแล้วกูยังไม่ทำอะไรเลยเอ
อ้าว ไอโซดานอนอยู่นั่นเหรอ้
ยกูติดมุม
พี่มาแล้ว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 
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เอาวิ่งอาจจะ
หิวก่อนหิวก่อนมันตายแล้วพี่
โอม
พวกกูตายแน่เลย
ไม่ต้องห่วง
เพราะไม่มีใครขึ้นมาได้
ว้าย
ขึ้นไม่ได้จริง
ไม่ต้อง บูทได้ไหมวะไม่ได้
เดี๋ยวคานลงไปกระดึบกระดึบ
มันต้อง <laughs> ทำไมชีวิตมันทรมานขนาดนี้วะ
ตายแล้วแหละดูจากทรงแล้วไม่น่ารอดแล้วไปเลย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 
ๆไม่ถึงว่ะพี่
เจอกันห้องหน้านะเดี๋ยว พี่ไปเปิด
เดี๋ยวเคาะประตู
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแล้วพี่เดี๋ยวประตูใส่พี่ทำเหี้ยอะไร
ว้าวร้านปืน
อ้า
เอ้ยเปิด ประตูเปิดประตูเปิดประตูเกิดแล้ว
ไอ้เหี้ย
ยิงไปยิงไป
ข้างล่างวะ
ประเด็นคืออะไรรู้ไหมข้างนอกแม่งมีอีกตัวมันเข้ามาแล้วเกาหลี
ญี่ปุ่น
เป็นแม่ทัพเรือเกาหลี
โอ้
โอ
เอา
โอ้
ชิดโอ้ชิด
ไฟไหม้เอาทะเลเพลิง
ไม่ไฟ
โอ
ไม่ไฟ
เอา
้
วะ
สุดากูแม่งวิ่งไปคนละทางแล้ว
เฮ้ยไอ้เชี่ยมาจากไหนเนี่ย
มันไม่ใช่
เฮ้ย
เดี๋ยวดิ
มาจากไหน มันมา
เพื่อนๆเอาไปใส่เอาไปใส่เอาไปใส่เขาลาไปใส่
โคล่าเอาโคล่ามาโคล่า
อะโคราช
โค
อยู่ด้านล่างอ่ะ
มาตรงนี้ก็ได้มาตรงนี้ come
โยนไปแล้ว
โอ้มีบู
on
เด็โยนไปแล้วโยนไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ไนท์ to hold me
เอาไม่ใช่โยนโคลาไปแล้วเหรอ
แล้วไหนก็ดีพี่ไปแล้วโยนไปแล้ว
อ่ะ อ้าว
โยนไปแล้ว
หน้า
เอาแล้วหายไปไหนอ่ะ
อยู่ด้านล่าง
โยนอะไร
โยนโคลาไปนานแล้ว
ไอ้เหี้ย โค
โยนอะไรวะ
ล่าขึ้นมาขึ้นไปเร็ว
อ่ะโคราช
ใช่
โคราช
เพิ่งเล่นไปเมื่อกี้เฮ้ยอะไรติดหลังกูเอ้ยเชี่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 ย
อ๋อ แท้งตัวใหญ่
ที่พี่ไปยิงมันมาอีก 3ตัว
แม่มันแม่
ๆใช่พี่
ไม่เหรอ
มึง
แล้วมันหันหลังมาหาผม
แม่มึงกูติดบั๊ก
<laughs>
แม่มือ
โอ้โห
เจ้า
แม่มึง
แม่มึงมันมาหากู
ไม่ต้องง่วง
มึงลองคิดสภาพมึงอยู่ในเต็นท์แล้วมึงออกไม่ได้แล้วแทงมันตบมึงเรื่อยๆไปเลย
โอ้
เราคนเดียวเท่ากับเราหมด
ช่วยกูด้วย
เราคนเดียวเท่ากับเราหมด
ปิดประตู
เอ้ยมันข่มขืนกูในเต็นท์พยาบาลเฮีย
ดีนะมันเข้ามาไม่ได้
เราคานได้ทุกคนคานได้
โอเคฟังแล้ว มันไม่ได้คานพี่ผมเห็นสภาพมันกระตอดออกอะมัน
กระตอด
ขยับตูดออก เออไม่รู้บ้านเขาเรียกกระตอด
อะไรคือ อะไรคือกระตอดวะ
กระดึบ
บ้านเรียกกระตอดออก
เอาเปิดประตูที่แพ้เลยอ่ะ
เอาตูดถลายออกมันพังเข้ามาได้ถ้าพังเข้ามาได้เฮียนะเว้ย
ผมยิงทะลุกำแพงได้ไง
เออกูเห็นอยู่กูกำลังดูอยู่
<laughs>
โอ้โหพี่นิก นอนกองกระสบไอโอมกระตอดไปหาพี่นิก ดูไอโอมนี่กำลัง ตอดไปตอดไป
เอาเพิ่งเห็นเอามาตอนไหนวะ
ตอดไปกระตอดไป
มาตอนไหนวะ
กำลังจะตายในห้าสี่
พี่นิกนอนนิ่งเลยในขณะที่โอมกำลังกระตอดเลย
4 3 2 1เอ้ยเจอกันใหม่เซฟหน้านะฮะ
โอเคพี่ เรียกคนแจวเรือด้วย
เจ้าเรืออีกแล้วเหรอ
ทำตายอ่ะ
เดี๋ยวเติมน้ำมันหนีแท้ง
เติมน้ำมันนี่เอาตายเลย
ไม่ได้กะเอา
นั่นเลย
แบบชีวิตเนี่ยมันคือมึงไม่ต้องทำหาเลยแล้วตอนนั้น
ทำไมตอนกูเดินผ่านไอ้ลูกกรงเหล็กนั่นกูแม่งมุดแต่มึงวิ่งผ่านไม่ต้องมุดว่าตัวมึงสูงกว่ากูแท้ไอ้เหี้ย
เชี่ยแล้วเชี่ยแล้วไง
แบบกูไม่หัน
เนี่ยนะไม่มี
ทีแล้ว
หลังเลยเนี่ย
โอกาส
ก็ต้องยิงละ
เฮ้ยจะยิงกันแล้วว่ะ
โอ้ไอ้เชี่ยช่วยพี่ด้วย วิ่ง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 
นึกว่าโอม
อุ้ยมาเป็นคู่วิ่งดีเฮีย
นึกว่าโอมกำลังจะด่าแล้ว เฮ้ยตรงนั้นนะตรงประตูตรงประตูตรงประตูเอออย่าเข้าไปน้องตรงประตู
อย่าไปกลัวไปเลยมันตามตัวเราอยู่
โอเค
โอ้เชี่ยแล้ว
เข้ามา ก็เวรแล้ว
ตอนนั้นมันตามตอนนี้มันไม่
มันมาหาเรา
เอ้ย ราดน้ำแกง
เอาไอ้เหี้ยนี่อยู่ๆแม่งนึกคึกหันมาใส่กูเฉยเลย
<laughs>
เอ้ยเอ้ยไอ้
แม่งเสียงกรีดร้องจากนรก
การที่เราปิดประตูทำให้มันถ่วงเวลามันได้ขึ้นเยอะขึ้นนิดนึง
เหรอเยอะขึ้นนิดนึง
อาจจะโอ้โหชิบแม่มึงแต่มันมาข้างหน้าเดี๋ยว
เยอะ
โอ้ยแม่มึง
ไหนอะ
มัน แม่งเอ้ยระเบิดประตูใส่เป็นนางผีเลยไอ้เหี้ย
ไม่ต้องห่วงรอด ลาก่อนทุกคน
เอาวิ่งเร็ว แม่งประตูพุ่งเป็นหนังทหารเลยเหี้ย
ข้างหน้าข้างหน้ามีเชื่อพี่
โอ้สถานที่นาน
มีตลอดแหละ
กูว่า เจอวิทย์สี่ตัวแม่งก็ไม่น่าเท่าเจอไอ้เชี่ยนี่สี่ตัว
ไม่ต้องห่วง อะ
แต่แม่งก็พอๆกันแหละเหี้ยเจอตัวไหนแม่งก็พอกันเลย
ไม่มาเจออะไรก็แย่เหมือนกันเลยชิบหาย
เฮ้ยอย่าปิดประตู
ไอ้เชี่ยเอ้ย
เฮ้ย
ไม่ได้ไม่เกี่ยวเลย
เดี๋ยวมึงโดน
โอ้ไม่เกี่ยวเลย
มึงโดนตีกูจะไปช่วยมึงบ้างไอ้เหี้ย
ไม่เกี่ยวเลย
<laughs>
โดนตีนะนี่ เอาเหี้ย
เฮ้ยเชี่ยเลย
โอ้ปิดประตูแล้วไป
เฮ้ย
อ้าวโน่พี่เด็ก
โอ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ย
แม่งไม่ยับเยินเลย
แม่งปิดประตูใส่หน้าพี่ด้วยนะ
<laughs> เรียบร้อย
แม่ง no mercy ของจริงเลย
เฮ้ยถ้าเราไม่ลงลิฟต์เราก็จะไม่เจอเว้ย
เอ้ยเร็วรีบกดลิฟต์รีบกดลิฟต์ สักพักดักหน้าลิฟต์แม่งตบเข้ามาในลิฟต์ตัวหนึ่ง
แม่งเกาะ
ไอ้เหี้ย
เรียบร้อยเลย
มีสองอย่างอ่ะไม่เกาะลิฟต์แม่งก็ดักอยู่
ผมว่าใช่ว่ะไม่อยู่หน้าลิฟต์แล้วเริ่มเลยว่ะ
มันอยู่มุมนี้มันอยู่มุมนี้นี่มันอยู่มุมนี้
ยิงดิยิงดิยิงได้ยิงได้
เฮ้ยนั่งลงนั่งลงรอยิงรอยิง
<laughs> ยิงแบบ musketeer โอ้โอ้ อย่ามาดึงหัวกู
เสียงหลงด้วย
อย่า
เฮ้ยแทงติดบั๊ก
อ้าว
แทง
ไม่น่าพูดเลยมันหายเลย
ชุบแล้วเหรอ
พวกมันรู้ มันจะมาหาพี่
ผมไม่รู้
โอ้ว่ามันมาหาผมอ่ะ
ไอสัตว์
กูเพิ่งฮิว อย่าเด้อ
พี่ลุมยิงมันหน่อยมัน moonwalk ใส่ผม
เซตใหม่มาแล้ว
พี่ติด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 
ผมก็ติดผมก็ติด
เฮ้ยช่วยเติมน้ำมันหน่อยเฮ้ยทำอะไรอยู่
พี่
พี่ก็เติมไปว่าแทงไล่ผมอยู่
เอาแล้วพี่ไม่ให้โอกาสให้กูยิงเลยเอาอีเหี้ย
แย่แล้วพี่นิกผมช่วยพี่ไม่ได้
แล้วช่วยแล้วโอ้ชิ
เฮียลิงยักษ์นี่ไม่มีปัญหากูแหมเลย
ต
ไอ้ห่วงพี่กำลังคานมาช่วยอยู่
แอนตี้ยิงหน่อย
ไอ้เหี้ย
โอ้ชิต
ช่วยพี่ไม่ได้พี่
เอ
ผมว่าจะโดนตีตกลงไปเลยก็ได้นะ
โอ้ชิต
ไม่ต้องห่วง พี
ลุก
ตาย
ลุก่ ลุก
จะทำหน้าที่ที่ดีที่สุด
เอาหมดลุก
เออ
โอ้ยเชี่ยโอ้โหสองตัวตรงนี้ตรงหน้า
แม่งเอ้ยกูมึงฮิว
โซดาเราทำอย่างนี้ก็ได้เอื้อ เอื้ออาแอ
ไอโอมกูไม่รอดแล้ว
วันนี้ก็ผมลงไปช่วย
ลงไปช่วย
แล้วมาแล้วมาแล้ว
มาเร็วเอ้ยทำได้วะ
เร็วให้ไวให้ไวโซดาลงมา
มันไอ้เหี้ย
โอ้ยเย้ย ลงมาดิ
ก็เข้า
ง่าย
นี่
ท่าอยู่
ง่ายง่ายง่าย
นี่คือทางเลือกที่ดีที่สุด
ง่ายง่ายง่าย
นี่คือทางเลือกที่สุด
ง่ายง่ายง่าย ถ้าง่ายแล้วมันไม่ตายนะ
คนพูดง่ายแม่งร้องไงเนี่ยคืออะไรวะ
มาดิ
โอ้โหทำได้ยิงถังน้ำมันเลย
โอ้โหกูเพิ่งยิงมันเสร็จ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
โอ้น้ำมันหายไปแล้วเรียบร้อย
โอ้โหสี่ตัวตรงกู
เผามัน
ไหนใครบอกว่าง่าย
เผาได้ตัวเดียวเอง ไปไหนแล้วโอ้ยติดเสา
มาดิเหี้ยมา
มาเอ้ยงานราชการติดเสาที่ชายหาด
โอ้โหเพิ่งหิวเองเอ้ยเออ
เคลียร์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 
ไม่เคลียร์ไม่เคลียร์ข้างหลังโอ้
เติม
เอาไปไหนแล้ว
เติมเสร็จเราก็วิ่งไปพี่ตูน
ทุกคนเตรียมตัวทุกคนเตรียมตัว
ให้น้ำมันหลุดน้ำมันหลุด
ถังสุดท้ายทำไมมันหลุดมือ
เฮ้ยน้ำมันหลุด
อย่าล้น อย่าล้น
น้ำมันหลุด
อย่า รอแล้ว เอา
อ้าว อ้าว
อันนี้
เฮ้ยมาจากไหนวะ
ลงกลุ่มได้นี่
ไม่อันนี้มันเป็นอะไรสคริปต์ เป็นสคริปต์มันต้องแอนิเมชันนี้อยู่แล้ว
อ๋อ นึกว่าหลงกลุ่ม